สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีแก้ไขปรินเตอร์ Epson L3110 หรือว่า 3150 นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าหมึกออกไม่ครบนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีทำแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ โดยใครก็ทำได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เช็คดูก่อนว่าหัวพิมพ์ออกครบไหมนะครับ ก็กดปุ่มนะครับ stop นะครับ หรือว่าปุ่มกดน้ำหมึกนะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปกดปุ่มเปิดค้างไว้เหมือนกันนะครับ พอไฟสีเขียวติดก็เอามือออกนะครับ เครื่องมันจะ test หัวพิมพ์ออกมานะครับ เราก็ดูว่ามันสีไหนมันไม่ครบนะครับ อันนี้ก็คือผมทำวิธีนี้ต้องมีสลิงอย่างน้อยหนึ่งอันหรือว่า 2-3 อันนะครับ สลิงนะครับ ขออย่างน้อยมีหนึ่งอันก็ได้ครับ ถ้าทำเองที่บ้านนะครับ หมึกไม่ออกเลยนะครับ อันนี้ดูสภาพเครื่องแล้วน่าจะไม่ใช้งานนานนะครับ เพราะฝุ่นเยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ผมจะไม่ปิดก็คืออันนี้จะแบบง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดสวิตช์เราจะไม่สามารถเลื่อนหัวพิมพ์ออกมาได้นะครับ มันต้องไปปลดล็อกหรือว่าไปหมุนเฟืองด้านข้างนะครับ แต่ว่าอันนี้วิธีง่ายๆนะครับ ถอดปลั๊กเลยนะครับ พอถอดปลั๊กแล้วเลื่อนหัวพิมพ์ออกมา มันจะเลื่อนได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราขันน็อตก่อนนะครับ มันจะมีน็อตสองตัวนะครับ ถ้าเราก้มมองด้านล่างมันจะเห็นนะครับ น็อตสองตัวที่จุดนี้นะครับ ก็ทำการขันออกเลยนะครับสองตัว นี่นะครับ ก็ทำการขันน็อตสองตัวแล้วนะครับ แล้วมันจะยกชุดนี้ขึ้นได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็หาอะไรมาค้ำไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะใช้งานได้สบายนะครับ เพราะว่าถ้าผมให้ถอดชุดตะแกรงเดี๋ยวเวลาถอดสายนะครับ เดี๋ยวเวลาถ้าทำตามแล้วเวลาเสียบสายเดี๋ยวสายลอกสายอะไรเดี๋ยวชุดสแกนมีปัญหานะครับ เอาวิธีนี้ดีกว่าครับ หาอะไรมาค้ำไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ค้ำแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเลื่อนชุดหัวพิมพ์ออกมาได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปิดจากระบบมันนะครับ เราถอดปลั๊กเลยนะครับ เฟืองตัวนี้มันก็เลย เดือยตัวนี้มันก็เลยยังไม่มาล็อกหัวพิมพ์เรานะครับ โอเคนะครับ ก็ถอดตลับทุกสีออกมาเลยนะครับ มาดูว่าหมึกมันเต็มไหมนะครับ เห็นไหม หมึกมันไม่ค่อยมีนะครับ เห็นไหม อันนี้เราจะลองทำก่อนนะครับ แต่หัวพิมพ์เสียไม่เสียก็ว่ากันทีหลัง ทำวิธีนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็เอาสลิงมาไล่ระบบหมึกก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรก ก็ทำการดูดเลยนะครับ ดูดให้อากาศมันออกนะครับ อากาศที่ตลับหมึกนะครับ เพราะว่าอากาศเยอะมากเหลือเกินนะครับ หมึกไหลย้อนนะครับ เห็นไหมครับ พอเราดูดเต็มแล้วนะครับเนี่ย หมึกมันจะมาแทนที่อากาศข้างในเห็นไหมครับ มันจะไม่มีช่องลมช่องอะไรอากาศอะไรข้างในเลยครับ ดูดแล้วเราก็เสียบคืนที่เดิมนะครับ สีฟ้านะครับ เราก็ทำให้ครบทุกสีนะครับ ทำเหมือนกันจนครบทุกสีครับ ก็ดูดไปเลยนะครับ ดูดให้มันขึ้นมา นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการดูดครบทุกสีแล้วนะครับ หมึกที่เราดูดออกมาก็เอาไปเททิ้งนะครับไปปล่อยทิ้งให้หมดนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเลื่อนหัวพิมพ์มาให้สุดนะครับ มาฝั่งขวาให้สุดนะครับ แล้วก็ถอดสายที่กล่องหมึกทิ้งนะครับ ถอดปลายสายมันออกมานะครับ ไม่ต้องดึงเยอะนะครับ พอมันออกมาพอเห็นปลายสายนะครับ สายที่กล่องหมึกทิ้งตัวนี้ แล้วก็เอาสลิงเราเนี่ยนะครับ ไปเสียบที่รูของปลายสายนะครับ ดันหัวพิมพ์ให้สุดนะครับ แล้วก็ทำการดูดแรงๆเลยนะครับ มาสัก 15 ซีซีนะครับ ดูดมาเลยนะครับ นี้เราเป็นวิธีที่ไล่ระบบหมึกผ่านหัวพิมพ์เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องสั่งล้างนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราสั่งล้างเราอาจจะไม่มีฟองน้ำถ้าฟองน้ำเต็มเราอาจจะไม่มีโปรแกรมเคลียร์สมึกนะครับผม ถ้าสมึกเต็ม เพราะว่าถ้าสมึกเต็มเราต้องเคลียร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนฟองน้ำนะครับ โอเค ถ้าหมึกมันมาประมาณ5ซีซีหรือว่า10ซีซีเราก็ยังไม่ต้องปล่อยมือนะครับ ดูดอยู่แล้วเราก็เลื่อนหัวพิมพ์ออกมาด้านซ้ายนะครับ ก็ดูดหมึกที่มันค้างอยู่ในระบบนะครับ ดูดออกมาให้หมดนะครับผมนี่ครับ ถ้าใครดูดแล้วไม่มาก็ดูดหลายๆรอบนะครับจนมันมานะครับ โอเค ถ้าสมมุติมันมาแล้วนะครับ พอสมควรนะครับ เราก็ถอดสลิงออกแล้วก็เลื่อนหัวพิมพ์เข้าที่เดิม เสียบสายหมึกทิ้งคืนที่กล่อง เสียบคืนที่เดิมนะครับผม ทีนี้เราจะมาเทสดูกันนะครับ ว่าเราทำไปเมื่อกี้หัวพิมพ์ออกไหมนะครับ อันนี้ผมทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ก็ดูนะครับว่าเราทำวิธีนี้นะครับ โดยไม่ต้องสั่งล้างนะครับ หัวพิมพ์เราจะออกเราจะกลับมาใช้งานได้ไหมครับ เครื่องไม่ใช้งานน่าจะหลายเดือนอยู่ครับ เครื่องนี้เดี๋ยวรอไฟมันนิ่งแล้วก็กดปิดใหม่นะครับ กดปิดเพื่อเราจะเทสดูหัวพิมพ์ว่าหัวพิมพ์มันออกไหมนะครับ ให้มันนิ่งก่อน นี่นะครับ ไฟสีเขียวนิ่งแล้วก็ทำการปิดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม stop ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดไฟสีเขียวติด แล้วก็ปล่อยมือนะครับ เครื่องนี้ลูกยางดึงกระดาษไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยมันดันลง เวลามันดึงนะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนทีหลัง ถ้าเราเปลี่ยนเลย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าหัวพิมพ์มันออกครบไม่ครบ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ เราต้องเช็คหัวพิมพ์ก่อน ให้หัวพิมพ์มันครบปกติก่อนนะครับ นี่เห็นสีออกมาแล้วนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ นี่ครับผมก็ออกมาสวยปกตินะครับ เหลือสีดำอยู่จุดเดียวนะครับ แต่ว่าใช้งานไปก็ออกครบตัวนี้ เพราะว่าเราไล่แบบระบบแบบง่ายๆนะครับ ออกมาขนาดนี้ไม่ใช้งานหลายเดือนก็โอเคนะครับ จากตอนแรกไม่ออกเลยนะครับ โอเคหมึกก็ที่แท้งก็ใกล้จะหมดนะครับ หมึกเหลือน้อยมากนะครับ โอเคสำหรับวิธีนี้ก็ผ่านปกตินะครับ ไล่ระบบหมึกออกปกติครับผม จริงๆแล้ววิธีนี้มันเป็นวิธีที่ผมใช้มาตลอดนะครับ มันจะออกดีกว่าเราล้างเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าใครเจอก็ลองไปทำดูนะครับ วิธีนี้ออกมาได้สวยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ